สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ น้องกับป๊าป๊านะคะ ก็จะพาน้องพอใจไปหาหมอฟันนะคะ และตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังแปรงฟันให้น้องพอใจอยู่ค่ะ วันนี้ต้องแปรงแบบละเอียดหน่อยนึงนะคะ เพราะปกติจะให้น้องพอใจแปรงเองอะค่ะ แล้วก็คือจะตรวจจะน้องกับป๊าป๊าจะตรวจเช็คฟันเขาทุกๆวันอะนะคะ คือถ้าเกิดไม่สะอาดหรือว่าเวลาพูดกับแม่กับป๊าป๊าแล้วมีกลิ่นปากอะไรเงี้ย แม่กับป๊าป๊าก็จะมาแปรงให้ใหม่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้คุณหมอก็จะให้เข้าไปตรวจเช็คช่องปาก แล้วก็ตรวจเช็คฟันอะนะคะว่า โอเคไหม แล้วก็คุณหมอก็จะสอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีอะนะคะ ค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังแปรงฟันให้อยู่เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ
Jag vet inte.
น้องพอใจก็จะมีไปตรวจฟันนะคะ
Ja. Ja, titta på det vad jag
ป๊าป๊าก็จะแปรงฟันให้ละเอียดหน่อยนึงนะคะ
kört Och sen så tar vi här nere.
ดีๆลูกมันฟันติด แตกเลย
Ja, bra pojkar. Vill du spotta?
อากว้างๆแล้วพอแปรงให้
Mm, vänta. Mm. Hela dagen ska jag jobba, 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 jobba.
ป๊าหลังจากพาน้องกับน้องพอใจ ไปทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะป๊าป๊าก็จะไปทำงานตามปกติค่ะ น้องพอใจก็จะไปโรงเรียนหรือห่อข้าวไปกินด้วยนะคะ
แล้วแม่ก็จะมารับ แม่จะมารับหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกเดี๋ยวแม่เดินไปรับนะคะ
ทำไมแม่ไม่เอาสกูตเตอร์ไปด้วยหนูขี้เกียจ
น้องใส่กางเกงให้เรียบร้อยนะลูก
ค่ะแต่ครั้งนี้แม่เอาสกูตเตอร์ไปด้วยได้ไหมคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เอาสกูตเตอร์ไปด้วย
หนูไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่คลินิกหมอฟันนะคะ น้องพอใจค่ะ ตื่นเต้นไหมลูกไปหาหมอฟัน
ตื่นเต้นค่ะน้องใบเตยเคยไป2-3 รอบแล้ว ก็ไม่ค่อยกลัวเพราะว่าตอนนี้ตอนที่เราจะไปอะค่ะ เราไม่ได้ไปถอนฟัน แต่ว่าเขาจะแบบว่าเหมือนกับถ่ายรูปในฟันหนูอะค่ะ ดูว่าฟันไหนผุไหมอะไรแบบนี้ค่ะ Pappa,
Mm.
de ska bara kolla.
Vad jag vet på sig.
ค่ะคลินิกหมอฟันก็จะอยู่ซ้ายมือเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เดินข้ามทางม้าลายตรงตึกสีขาวๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะ คลินิกหมอฟัน
Pappa, om de tar av min tänder så går jag inte till skolan.
Ja.
พวกน้องก็จะไปหาที่จอด รถก่อนนะคะ
Okej, de kommer inte ta av några tänder. Jag lovar det.
Mm. Mm.
เนี่ยค่ะ ที่นี่ดีมากเลยนะคะ ก็คือว่าลานจอดรถนะคะ เขาก็จะมีบอกจำนวนไอ้ที่จอดรถว่างด้วยนะคะ ว่ามีกี่จำนวนนะคะ ถนนแคบมากเลยค่ะ ที่จอดรถทุกที่ที่สวีเดนนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าทุกที่อะค่ะ ก็เกือบจะทุกที่นะคะ ก็คือเราต้องเสียค่าจอดรถนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กำลังไปจ่ายตังค่าจอดรถนะคะ
I am here. It's not working, I think, because one
ไม่ต้องใช้มือ
Oh, broken.
โอ้ broken
We have to go other way.
Och sjukhuset.
Vad säger du?
Vänta, var ska vi gå nu?
Vi går till vänster.
ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็คือร้านเอเชียที่พวกน้องมาซื้ออาหารไทยนะคะ ก็จะอยู่โซนนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นในเมืองนะคะ ใจกลางเมืองเลยค่ะ และตรงที่เรายืนอยู่นะคะ ด้านล่างก็เป็นที่จอดรถนะคะ แต่ก่อนตรงนี้นะคะก็จะเป็น ลานสำหรับเล่น สเก็ตนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่มีหิมะแล้วแล้วก็โคโรนานะคะเขาก็เลยปิดนะคะ
คัน
แต่เราก็จะเดินข้ามถนนนะคะ ดู ในเมืองนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ไม่ต้อง
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ยืนรออยู่หน้าประตูนะคะ รอนานมากเลยค่ะเมื่อกี้เพิ่งเปิดให้นะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คลินิกหมอฟันนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอคิวอยู่นะคะ ก็คือเขาจะให้เข้าข้างในได้แค่คนเดียวนะคะ น้องก็จะให้ป๊าป๊าเขาเข้าไปกับน้องพอใจนะคะ น้องก็จะนั่งรอข้างนอกอะค่ะ
มา
ค่ะ หลังจากน้องพอใจหาหมอฟันเสร็จนะคะ น้องก็มาซื้อมะละกอค่ะหนึ่งลูก พอดีร้านไทยอยู่ด้านหลังนี่ไงคะ เฮ้ยแค่พูด
Boy.
ไอล้อเล่น
ถ้าตกมาจริงๆล้อเล่นไหมนะลูก
ใช่ไอล้อเล่น ไอล้อเล่น ไอล้อเล่นถ้าหนูตกวัด
How much ป๊าป๊าคิดว่า
Sorry, how much? 90 kronor. Så 390, 180, 270. Ja, 280, 290 baht. 290.
ประมาณ290 บาทนะคะเนี่ย ลูกเล็กๆแค่นี้ค่ะ ค่ะ หลังจากน้องพอใจหาหมอฟันเสร็จนะคะ ป๊าป๊าก็มาส่งไว้ที่โรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นประมาณบ่ายโมงนะคะ น้องก็จะมารับน้องพอใจกลับบ้านค่ะ วันนี้ก็เสร็จกิจกรรม ระหว่างวันของน้องพอใจกับป๊าป๊ากับน้องนะคะ และหลังจากนั้น ประมาณบ่าย2 โมงอะค่ะ น้องก็มีนัด test งานที่แวล่านะคะ น้องก็จะนั่งรถบัสไปนะคะ วันนี้ บินเดี่ยวนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องฝากขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ แม่น้องพอใจกับป๊าป๊านะคะ น้องก็จะพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจจากใจจริงนะคะ แล้วก็สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจน้องนะคะ น้องก็จะทยอยกลับเข้าไปให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ อาจจะไปช้าแต่น้องจะพยายามไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ